แตกตื่นกันนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาแถวแถวนนทบุรีค่ะนนทบุรีมันก็จะมีร้านในช่วงเวลากลางคืนเหมือนร้านเหล้าอ่ะอยู่หลายร้านด้วยกันแล้วก็จะเปิดโอกาสให้นักดนตรีเข้าไปเล่นดนตรีกันร้องเพลงกันจู่ๆมีควันลุกขึ้นมาค่ะนักดนตรีก็ตกใจนักท่องเที่ยวก็ตกใจเหมือนกันนะคะไม่เป็นอันฟังเพลงแล้วล่ะค่ะวิ่งหนีออกไปจากร้านเพราะเหตุอะไรไฟไหม้นั่นเองนะคะลุกโชนแบบนี้เลยคือตอนแรกคุณผู้ชมก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้เนี่ยควันมันลอยมาก่อนนักร้องนักดนตรีเขาบอกเฮ้ยเห็นท่าไม่ดีแล้ววิ่งดีกว่าเพ่นดีกว่าเนี่ยค่ะปรากฏว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะเพลิงลุกไหม้แบบนี้เลยเป็นร้านเหล้าอยู่แถวๆบางบัวทองนนทบุรีค่ะทุกคนหนีตายออกมานะคะจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะจากเทศบาลพิมลราชแล้วก็เทศบาลละหารนะคะระดมกำลังกันมามากันห้าคันน่ะเข้ามาระงับเหตุค่ะก็พยายามจะฉีดน้ำไม่ให้ไฟลามไปอาคารข้างเคียงนะคะเพราะว่าโครงสร้างและของตกแต่งในร้านเนี่ยมันทำมาจากไม้อะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะอู้ดูวอดวายแบบนี้เลยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณสามสิบนาทีได้ค่ะเนี่ยเสียหายหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ทีนี้ไปถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นักดนตรีวงอะดรีนาลีนเขาบอกตอนห้าทุ่มครึ่งเขาก็เล่นดนตรีอยู่นักท่องเที่ยวก็กำลังสนุกสนานกันอยู่ปรากฏเขาเห็นแล้วมีควันแล้วมันเริ่มเหม็นมันลอยมาจากแถวตรงนั้นน่ะด้านขวาของเวทีตรงจุดนั้นมันจะเป็นห้องน้ำแล้วนักท่องเที่ยวในร้านเขาก็เห็นควันมันก็เริ่มแบบปกคลุมใช่ไหมก็วิ่งหนีตายกันออกทางประตูหนีไฟแล้วควันมันหนามากเลยเนี่ยค่ะทุกคนบอกพยายามจะหนีตายกระเสือกกระสนมาแล้วก็พนักงานของร้านพยายามจะช่วยกันเก็บของมีค่าแต่สุดท้ายแล้วก็คือหิ้วอะไรได้ก็เอาออกมาได้แค่นั้นน่ะ
อืม
บางคนเล่นกีตาร์อยู่ก็มาพร้อมกีตาร์
โอ
แค่นั้นหยิบอย่างอื่นไม่ได้จริงๆฟังดูค่ะ
้
แล้วอยู่ดีทางขวาเวทีอะอยู่ดีมันมี
หน้าห้องน้ำมันจะมีช่องนิดนึงใช่ไหมช่องช่อง
ใช่มันจะมีควันมันอยู่ดีมันมีควันลอยออกมา
ครับก็ได้กลิ่นไหม้นิดนึง
แล้ว ใช่ ที่แรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นไดไอซ์แล้วทีเนี้ยพอ
อ่าตอนแรกคิดว่าไดไอซ์ใช่
แล้วอยู่ดีมันก็มีประกายไฟลุกเริ่มลุก
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เราก็หยุดเล่นแล้วทีนี้เขาก็รีบมาช่วยดับไฟเอาน้ำดับ
ก็ ก็ ก็ตามสัญญาก็เราก็เอาน้ำไปสาดน้ำน้ำในห้องน้ำนะครับไปสาดคราวนี้แล้วมันไม่อยู่มันก็ลามขึ้นข้างบนใช่ไหมครับก็ก็ก็
มันก็ลามลาม
ก็ลามแล้วก็แต่ยังมีเวลาให้เราให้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 
ลาม
ให้ไปคน
คน
ออกออกมาได้แต่ทีเนี้ย
มีเวลาออก เพราะควันควันมันก็เริ่มโหมมาเรื่อย
เพราะว่าคาดไม่ถึงคิดว่ามันไม่ได้หนักขนาดนี้
มันเร็วจริงๆนะคะแล้วไฟลุกไหม้แบบนี้เลยอ่ะอ่ะคุณพ่อลูกสามคุยกับเรามาบอกว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรจริงค่ะ ไม่มีใครเป็นอะไรแต่ทรัพย์สินก็เสียหายหมดอ่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันไหม้เพราะอะไร เนาะคือตรงจุดนั้นมันมีใครเออมันต้องมีกล้องอ้าวไม่เห็นอีก
เออบางทีบางมุมมันไม่มีไง
เนาะ โอ
บางมุมมันไม่เห็นอ่า
้ แต่เขาบอกว่ามันอยู่บริเวณด้านขวาของร้านของเวทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงจุดนั้นมันจะเป็นห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็พลอยคิดไปเอ๊ะสูบบุหรี่ไหมหรืออะไรยังไงเนาะถ้าตรงห้องน้ำตรงจุดนั้นน่ะ
เป็นไปได้ อืม